ចាសូមឲ្យแมวបងប្អូនណាមកเที่ยวงานช้างสุรินทร์យើងเนอะวันที่12ដល់23ចាឲ្យមកเที่ยวមានกิจกรรมច្រើនๆมากมายค่ะ
เจ้าเยอะจ้าแม่ผู้แซมไซครบพรมนะจะทีมงานช้างตรงจังหวัดสุรินทร์ส่งมาให้เนาะแต่แม่ไอจริงสะอาดสะอาดนางรำสะอาดสะอาดจ้า
ค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวงานช้างสุรินทร์ของพวกเรานะคะ มีกิจกรรมให้เล่นมากมาย แล้วก็มีช้างให้ชม มีการแสดงช้าง แล้วก็มีนางรำสวยๆอีกมากมายค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมการแสดงนะคะรำบวงสรวงจะเกิดขึ้นในวันที่ 12 พฤศจิกายนค่ะ แล้วก็การแสดงช้างจะมีเกิดขึ้นในวันที่ 21 และ 22 นะคะ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะ
ชิดๆนะครับให้ถ่ายรูปหน่อยเฮีย ไอ้ยะ ไอ้ยะ ครับก็อย่าลืมมางานแสดงช้างนะครับสุรินทร์นะครับ ปีนี้จัดวันที่ 12 ถึงวันที่ 23 นะครับสำหรับไฮไลท์ก็คือวันที่ 12 นะครับ ชมนางรำสวยๆกว่าหมื่นคนนะครับ น้องๆ นางรำของเราก็จะไปวันนี้มาเจอน้องๆที่ราชมงคลนะครับ วิทยาเขตสุรินทร์ก็เลยเชิญให้น้องๆ เชิญชวนทุกๆท่านเนี่ยที่จะชมคลิปนี้อยู่นะครับ มาเที่ยวงาน 12 มาชมรำ5โมงเย็นที่อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง แล้วก็ 19 20 นะครับรถอาหารช้างนะครับ แล้วก็ 21 22 นะครับ ชมนะครับ การแสดงช้างมีทั้งรอบ 8 นาฬิกาแล้วก็ 18 นาฬิกานะครับ อย่าลืมที่สนามแสดงช้างนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ มากันเยอะๆเนาะ
มากันเยอะๆนะคะ
นี่